สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับกำนันเนือยอีกแล้วทุกคนนี่ วันนี้กับข้าวของกำนันเนือย นี่นะครับก็จะเป็น เอ่อซุปไก่ นี่ที่แม่ค้าเขาแถมมาให้เนาะ แล้วก็ ข้าวไข่ดาว คะน้าหมูกรอบไข่ดาว เอาสวัสดีทุกคนก่อนกำนัน สวัสดีครับนี่ กำนันก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่นั่งกินแบบชิวๆ เอาสวัสดีทุกคนอีกครั้งครับกำนัน สวัสดีครับอ่า นี่ทำไมต้องเคลียร์ครับทุกคนอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูนะครับดู ไม่รู้จะเคลียร์ไปเพื่ออะไรนะทุกคน ขยับทุกคน เรามาดูกำนันนะครับ ว่าแกกว่าจะได้กินนี่โอ้โห พิลีพิไรมาก นี่เที่ยวระแวงนะครับระแวง เอาสวัสดีกันอีกครั้งครับสวัสดีครับกำนันครับสวัสดีครับเอา กำนันกินแล้วนะทุกคน นี่ กับข้าวกำนัน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับกำนันครับนี่ นี่นะครับดูนะครับดูการตักกินช้าๆกินหรูอยู่สบายนะครับกำนัน นี่น้ำซุปด้วยทุกคน นี่ สดน้ำซุป สบายใจนะครับได้เห็นกำนันแกมีความสุข กินได้อยู่ได้ ผมก็สบายใจครับ เอาสวัสดีก่อนครับท่าน สวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับเออ ที่จริงแล้วกำนันก็เป็นคน น่ารักนะทุกคนกำนันเนยผมเนี่ย แต่วันนี้เนยจริงแล้วทุกคน เรามาดูกันนะครับว่ากำนันจะกินหมดเมื่อไหร่นะทุกคนเที่ยวนั่งเกียร์อยู่เหมือนไก่เลยทุกคน นี่แปลกนะครับสังเกตไหมครับกำนันจะไม่กินหมูนะครับนี่ อ๋อกินทุกคนกลัวผมจะแย่งนะทุกคน นี่เราเรามาขอกิน เนย กินหมูตะกินได้ไหม นี่ทุกคนผมจะหยิบหมูตะกินนะทุกคนนี่ หยิบกินเลยนะ อร่อยทุกคนแย่งกำลังกินได้หน่อย วันนี้กำนันเนือยขอกินโชว์สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับกำนันครับ อ่า กำนันขอกินโชว์สักวันทุกคน เมนูของชอบกำนันก็คือ คะน้าหมูกรอบไข่ดาว ลอยไม้เนี่ย ลอยยกมือเลย ยกมือก่อนเออลอยสวัสดีครับก่อน <laughs> สวัสดีครับกินกับกินกินเลยกินเลย <laughs> วันนี้กำนันเนยขอกินโชว์วันหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนแค่นี้พอ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากด้วยเลย แรกเลยเอากำนันเนยจะพูดอะไรเอาเนยเนย แรกไง ว่าอย่าลืม อย่าลืมนะ นี่แรกก่อนด้วย ไม่แลกเออ ไม่แลกเออ โอเคบ๊ายบายครับ